อวกาศ แดนลึกลับที่เปี่ยมไปด้วย cosmic energy อันไร้ขีดจำกัด เหล่าหนุ่มสาวได้เปิดประตูนั้นด้วย Astro Switch แล้วสร้างอนาคต Space on your hand จงใช้มือคู่นั้นไขว่คว้าอวกาศซะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Data File Kamen Rider ตอนนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของเด็กมัธยมปลายสุดเพี้ยน ไรเดอร์ที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคน คาเมนไรเดอร์โฟเซ่ ผู้ที่แปลงร่างเป็นโฟเซ่คือคิซารากิเกนทาโร่เด็กหนุ่มมัธยมปลายสุดเพี้ยนที่แต่งตัวหลงยุค เขาอาศัยอยู่กับปู่ของเขาหลังพ่อแม่ของเกนทาโร่นั้นเสียชีวิต เกนทาโร่ได้เข้าเรียนมัธยมปลายปี 2 ที่โรงเรียนอามาโนะงาวะ และมีเป้าหมายคือเป็นเพื่อนกับทุกคนในโรงเรียน เกนทาโร่ได้พบเพื่อนสมัยเด็กอย่างโจจิมะยูกิ และพยายามจะตีสนิทกับอุตาโฮชิเคนโก เด็กหนุ่มอัจฉริยะมนุษยสัมพันธ์ต่ำเพื่อนร่วมชั้นของเกนทาโร่และยูกิ ต่อมาในขณะที่เกนทาโร่ถูกลงโทษจากไดมอนจิชุน กัปตันชมรมอเมริกันฟุตบอลและคิงประจำโรงเรียน เนื่องจากไปยุ่มย่ามกับคาซาชิโร่มิอุ หัวหน้าชีร์ลีดเดอร์และควีนประจำโรงเรียน ก็ได้มีสัตว์ประหลาดที่ยูกิเรียกว่าโซดิอาร์ตเข้ามาโจมตี แต่ก็ถูกช่วยโดยเคนโกที่บังคับหุ่น Power Dicer มาช่วยได้ทัน หลังจากนั้นเคนโกและยูกิก็ได้ไปยังสถานที่ลับที่อยู่ในโรงเรียนที่เรียกว่า Rabbit Hatch โดยมีเกนทาโร่ตามไปด้วย เคนโกมีความคิดที่จะใช้โฟเซ่ไดเวอร์ แต่เกนทาโร่เห็นว่าเคนโกมีสภาพร่างกายที่ไม่มั่นคง จึงเอาโฟเซ่ไดเวอร์มาจากเคนโก และมุ่งตรงไปหาโอเรออสโซดิอาร์ตที่กลับมาอาละวาดอีกครั้ง โดยมียูกิตามมาสอนวิธีใช้ และพอเกนทาโร่แปลงร่างก็เข้าต่อกรกับโอเรออสโซดิอาร์ต ภายหลังได้พบว่าในโรงเรียนมีการส่งมอบโซดิอาร์ตสวิตให้กับเหล่านักเรียนจนแปลงร่างเป็นโซดิอาร์ตสัตว์ประหลาดที่อิงรูปแบบและพลังงานมาจากกลุ่มดาวในอวกาศ เพื่อค้นหาผู้ที่สามารถก้าวข้าม Last One และเข้าสู่โฮโลสโคปโซดิอาร์ตจากราศีทั้ง 12 ที่อยู่ในระดับสูงสุด เกนทาโร่จึงก่อตั้งชมรมคาเมนไรเดอร์ โดยมีสมาชิกนอกจากเกนทาโร่ เคนโก และยูกิ ก็ยังมีคาซาชิโร่มิอุ ควีนประจำโรงเรียนเป็นหัวหน้าชมรม เจค หรือจินกุไคโซ นักเรียนม.ปลายปีหนึ่งที่มีแวดวงข่าวสารและรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียน ทำหน้าที่หาข่าวในโรงเรียน ไดโมจิชุน กัปตันชมรมอเมริกันฟุตบอล ผู้ควบคุม Power Dicer โนสมะทามาโกะ สาวกอธิกสุดมืดมนที่มีสัมผัสพลังงานบางอย่าง คอยช่วยเหลือด้านการหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตให้กับเกนทาโร่ และซากุตะเรเซหรือคาเมนไรเดอร์เมเทโอ นักเรียนม.ปลายโรงเรียนเซโบรุบาชิ ได้แลกเปลี่ยนเข้ามาที่โรงเรียนอามาโนะงาวะ เพื่อสืบหาเรื่องแอร์เรสโซเดอาร์ตและโฟเซ่ภารกิจเป็นเพื่อนกับทุกคนในโรงเรียนอามาโนะงาวะของเกนทาโร่ก็เริ่มขึ้น
変身。宇宙仮面ライダーフォーゼ、ダイバー晴らしてもらうぜ。
ความสามารถของโฟเซ่คือชุดที่สามารถทนต่อการเผาไหม้ของชั้นบรรยากาศโลก รังสีไวโอเลตและสภาวะในอวกาศได้ มีกระเป๋าเก็บออกซิเจนสำหรับไว้ใช้ในอวกาศและ hover pack ที่ปล่อยไอพ่นที่ทำให้สามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ชั่วขณะอยู่ตรงด้านหลัง ใช้พลังงาน Cosmic Energy พลังแห่งจักรวาลที่อยู่ทั่วอวกาศเป็นพลังงานหลัก และยังมี Astro Switch สวิตช์ที่ใช้พลังงาน Cosmic Energy ในการทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์ก็จะสร้างอาวุธและอุปกรณ์รูปแบบต่างๆ ตามพลังของสวิตช์นั้นๆ ที่เรียกว่าโฟเซ่โมดูลและใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ อุปกรณ์แปลงร่างของโฟเซ่คือโฟเซ่ไดรเวอร์เข็มขัดที่ถูกสร้างโดยฮุตาโอชิโรคุโระเดิมทีถูกสร้างมาเพื่อเดินทางในอวกาศโฟเซ่ไดรเวอร์นอกจากใช้แปลงร่างก็ยังมีหน้าที่เป็นคอนโซลควบคุมการเปิดปิดของ Astro Switch สวิตช์ที่ถูกสร้างขึ้นจาก Cosmic Energy ที่เมื่อเสียบสวิตช์ลงซ็อกเก็ตและเปิดสวิตช์ก็จะสร้าง Cosmic Energy ตามรูปแบบของสวิตช์ที่เรียกว่าโฟเซ่โมดูลตามซ็อกเก็ตที่ระบุตามตำแหน่งแขนและขาทั้งสองข้าง และยังสามารถใช้งานสวิตช์ได้มากกว่า 2 อันพร้อมกันตามสถานการณ์ ร่างฟอร์มของโฟเซ่จะถูกเรียกว่า State โดยมีทั้งหมด 9 State ได้แก่ 1. Base State ร่างพื้นฐานของโฟเซ่ที่ใช้ Cosmic Energy ในการแปลงร่าง มีลักษณะคล้ายชุดนักบินอวกาศ สามารถทนต่อการเผาไหม้ของชั้นบรรยากาศโลก รังสีไวโอเลตและสภาวะในอวกาศได้ มีกระเป๋าเก็บออกซิเจนสำหรับใช้ในอวกาศและ hover pack ที่ปล่อยไอพ่นที่ทำให้สามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ชั่วขณะอยู่ตรงด้านหลัง มีท่าไม้ตายหลักคือ Rider Rocket Drill Kick 2. Elegi State ร่างที่เกิดจากการใช้ Astro Switch หมายเลข 10 Elegi Switch Astro Switch ที่บรรจุพลังงานไฟฟ้าสูงไว้ และมีพลังงานมากกว่าสวิตช์ตัวอื่นๆ จึงทำให้ชุดของโฟเซ่เปลี่ยนเป็นสีทอง ภายในร่าง Elegi State จะมีพลังงานไฟฟ้าและสามารถควบคุมไฟฟ้า และยังมีอาวุธอย่าง Billy the Rod โมดูลของ Elegi Switch เป็นแท่งที่มีลักษณะคล้ายกระบี่ เมื่อนำ Ignition Plug มาเสียบกับ United Tap จะรับปลั๊กไฟที่มีทั้งหมด 3 รู ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าในรูปแบบตามที่เสียบปลั๊กไว้ โดยเต้ารับซ้ายจะใช้ในการโจมตีด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพิ่มพลังในการโจมตีระยะประชิด เต้ารับกลางจะใช้ในการปล่อยกระแสไฟฟ้าในรูปแบบกระสุนใบมีดโดยการฟัน และเต้ารับขวาใช้ในการปล่อยกระแสไฟฟ้าในรูปแบบกระสุนใบมีดแบบเดียวกันกับเตารับกลาง แต่จะปล่อยได้เยอะกว่า และยังสามารถใช้จับศัตรูได้อีกด้วย Elegi State มีพลังโจมตีเท่ากับ Base State แต่มีพลังป้องกันมากกว่า มีท่าไม้ตายหลักคือไรเดอร์หมื่นล้านโวลต์เบรก Fire State ร่างสีแดงที่เกิดจากการเปิดใช้งาน Astro Switch หมายเลข 20 Fire Switch Astro Switch ที่บรรจุพลังงานไฟเอาไว้ ร่างนี้มีความสามารถในการทนต่อความร้อน และตัว Fire Switch เองก็สามารถดูดซับไฟและกักเก็บพลังงานเพื่อใช้ในการโจมตีได้ มีอาวุธอย่าง He Hack Gun โมดูลของ Fire Switch ปืนดับเพลิงที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ 2 รูปแบบ โดยรูปแบบแรกคือโหมดเปลวเพลิง ที่จะสามารถยิงกระสุนไฟความร้อนสูงหรือพ่นไฟได้ และโหมดที่ 2 คือโหมดดับเพลิง เป็นโหมดที่เมื่อทำการแยกส่วน He Hack Gun ออกก็จะสามารถยิงโฟมเพื่อดับเพลิงได้ Fire State มีพลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น แต่พลังกระโดดและความเร็วจะลดลง มีท่าไม้ตายคือ Rider Shoot พระเพลิง 4 Magnet State ร่าง Super Form ของโฟเซ่ที่ใช้ NS Magphone อุปกรณ์รูปแบบโทรศัพท์ฝาพับที่สามารถแยกออกมาเป็น Astro Switch หมายเลข 30 N Magnet Switch ที่บรรจุพลังแม่เหล็กขั้วเหนือ และ Astro Switch หมายเลข 31 S Magnet Switch ที่บรรจุพลังงานแม่เหล็กขั้วใต้ ติดตั้งลง Circle Socket และ Square Socket ตามลำดับ ร่างนี้จะทำให้โฟเซ่มีพลังแม่เหล็กที่สามารถควบคุมพลังแม่เหล็กไฟฟ้าได้ เป็นร่างที่เน้นโจมตีระยะไกล โดยใช้ N Magnet Cannon และ S Magnet Cannon โมดูลของ N และ S Magnet Switch ที่ติดอยู่ไหล่ทั้งสองข้าง และสามารถยิงกระสุนแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ และโมดูลทั้งสองก็ยังสามารถรวมกันเป็น NS Magnet Cannon ที่สามารถควบคุมและบีบอัดสนามแม่เหล็กได้ โดยควบคุมผ่านคันโยก NS Magnet Switch ที่ติดตั้งบนโฟเซ่ไดเวอร์ มีท่าไม้ตายหลักคือ Rider Bomber แม่เหล็กมหากาฬ 5. Cosmic State ร่างขั้นสุดยอดของโฟเซ่ที่ใช้ Astro Switch หมายเลข 40 Cosmic Switch ในการแปลงร่าง Cosmic State เป็นร่างที่ใช้พลังสายสัมพันธ์ระหว่างเกนทาโร่กับเหล่าสมาชิกชมรมคาเมนไรเดอร์ และพลังของ Astro Switch ทั้ง 40 มีความสามารถเรียกใช้ Astro Switch ทั้งหมดได้ รวมถึงการผสมความสามารถของโมดูลต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างอิสระ โดยการกด Switching Lung แผงหน้าอกที่มีสัญลักษณ์ของ Astro Switch ทั้ง 40 อยู่ และยังมีบาริซันซอสโมดูลของ Cosmic Switch ดาบรูปแบบจรวดขนาดยักษ์ที่สามารถเปลี่ยนได้ 2 โหมด โหมดแรกคือ Boost Mode รูปแบบจรวดที่สามารถขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูง ใช้ในการเคลื่อนที่หรือพุ่งเข้าหาศัตรูได้ เมื่อเสียบ Cosmic Switch ตรงซ็อกเก็ตปลายดาบของบาริซันซอสก็จะสามารถเปิดประตูมิติไปยังอวกาศที่เรียกว่า Warp Drive ได้ ส่วนโหมดที่ 2 คือ Slash Mode เมื่อทำการดึงคันโยก Master Controller ที่ข้างดาบลง ปลอกจรวด Variant Cylinder ที่หุ้มดาบทั้งสองด้านก็จะเปิดออก มีพลังโจมตีสูง และเมื่อเสียบ Astro Switch แบบทรงกลมตรงซ็อกเก็ตปลายดาบก็จะสามารถดึงพลังของสวิตช์นั้นออกมาได้ และยังใช้คู่กับสวิตช์ชิ่งลังได้อีกด้วย เมื่อเสียบ Cosmic Switch ตรงซ็อกเก็ตปลายดาบบาริซันซอสก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตาย Rider Super Galaxy Finish ได้ 6. Rocket State ร่างพิเศษที่เกิดขึ้นจากการใช้ Astro Switch Rocket Switch Super One Astro Switch ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมิซากินาเดชิโกะหรือโซ สิ่งมีชีวิตในอวกาศที่คอยสะสม Cosmic Energy ไว้ในเซลล์ของตน นาเดชิโกะได้มอบสวิตช์นี้ให้แก่เกนทาโร่ก่อนที่เธอจะถูกเปลี่ยนเป็น Soul Switch โดยฝีมือของเรียมคาเนกิ เมื่อทำการเปิด Rocket Switch Super One ชุดของโฟเซ่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้ม และจะมี Rocket Module ติดอยู่ที่มือทั้งสองข้าง จึงทำให้มีความเร็วมากกว่า Rocket Module ธรรมดา จนสามารถบินฝ่าชั้นบรรยากาศได้โดยไม่ต้องใช้ Machine Mask Sigler และ Power Dicer และยังเคลื่อนที่ได้อิสระมากขึ้น มีท่าไม้ตายคือควงสว่าน Rider Cruncher และ Rider Double Rocket Drill Kick Rocket State เป็นร่างพิเศษที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ Kamen Rider Kamen Rider Fourze and Oath Movie Taisen Mega Max และซีรีส์ในตอนที่ 41 7. Meteor Fusion State เป็นร่างที่ใช้ Meteor Switch ของ Kamen Rider Meteor และ Fusion Switch Astro Switch ที่ถูกสร้างจาก Cosmic Energy ของ Astro Switch ทั้ง 40 อัน กับพลังแห่งสายสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนักเรียนโรงเรียนอามานุงาวะกับเกนทาโร่ในการเปลี่ยนเป็น Meteor Fusion State ในร่างนี้จะเป็นการรวมพลังของโฟเซ่และเมเทโอเข้าด้วยกัน สามารถใช้อาวุธและความสามารถต่างๆของเมเทโอได้ Meteor Galaxy หรือแม้กระทั่งเพลงหมัดวิชาเซชินไดรินได้ Meteor Fusion State เป็นร่างพิเศษที่จะปรากฏในภาพยนตร์ Kamen Rider Fourze Everyone Space is Here 8 Meteor Nadeshiko Fusion State เป็นร่างพิเศษที่มีลักษณะคล้ายกับ Meteor Fusion State แต่ร่างนี้จะเพิ่ม Nadeshiko Switch Astro Switch ที่บรรจุพลังงาน Cosmic Energy ของ Kamen Rider Nadeshiko ลงไปด้วย มีจุดต่างจาก Meteor Fusion State คือดวงตาที่เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีฟ้า และมีการเพิ่ม Rocket Module คู่เหมือนกับ Rocket State แต่จะเป็นสีเงินตามสีของ Kamen Rider Nadeshiko และเพิ่ม Hover Lifter โมดูลแผ่นสกีหิมะอยู่ที่ขาทั้งสองข้าง มีความสามารถคล้าย Meteor Fusion State แต่จะเพิ่มส่วน Rocket Module บวกคู่กับ Hover Lifter จะทำให้โฟเซ่เหินไปในอากาศได้อย่างอิสระ Meteor Nadeshiko Fusion State เป็นร่างพิเศษที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์ Kamen Rider Kamen Rider Wizard and Fourze Movie Taisen Ultimatum 9 Rocket Drill State เป็นร่างพิเศษที่เกิดจากการใช้ Clear Drill Switch สวิตช์พิเศษที่เกิดจาก Cosmic Energy บริสุทธิ์บนอวกาศที่ถูกค้นพบโดย Kamen Rider Amazon ในเขตป่าอเมซอนและมอบให้กับโฟเซ่มีลักษณะคล้ายกับ Astro Switch หมายเลข3 Drill Switch แต่ต่างตรงที่ตัว Clear Drill Switch จะใส่เป็นคริสตัลและใช้ร่วมกับ Rocket Switch ส่วนลำตัวทั้งหมดจะคล้ายกับ Rocket State แต่ส่วนหัวยังเป็น Base State ส่วนแขนขวามี Rocket Drill Module โมดูลที่เกิดจากการรวมกันระหว่าง Rocket Module และ Drill Module เป็นจรวดหัวสว่านที่พุ่งใส่โจมตีศัตรูได้ มีท่าไม้ตายคือ Rider Rocket Drill Blast Rocket Drill State เป็นร่างพิเศษที่จะปรากฏตัวใน DVD ตอนพิเศษที่แถมกับนิตยสารสำหรับเด็กเทเลบิแมกกาซีน ในชื่อตอน Kamen Rider Fourze Hyper Battle DVD Rocket Drill State แห่งมิตรภาพ พาหนะของโฟเซ่คือ Machine Max Sigler มอเตอร์ไซค์ที่ถูกสร้างโดย Overspace Technology Organization หรือ OSTO องค์กรวิทยาศาสตร์ที่พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศที่ใช้ Cosmic Energy Machine Max Sigler มีชื่อรหัสทางการว่า ORB-40F เครื่องยนต์ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน จึงไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังสามารถบังคับทางไกลโดยผ่าน Astro Switch Case ได้ และยังมี Power Dicer หุ่น Exosuit สีเหลืองขนาดกลาง รหัสการพัฒนา PDG 300 ถูกสร้างโดย Osto มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการทำงานบนฐานในดวงจันทร์ แต่ได้ถูกนำมาใช้งานในการสนับสนุนโฟเซ่ในการต่อสู้ มีเตาปฏิกรณ์พลาสมาที่ใช้ฮีเลียมในการขับเคลื่อนและยิง missile ได้ ยังสามารถเรียกใช้และบังคับระยะไกลจาก Astro Switch Case กระเป๋าเก็บ Astro Switch ได้ แต่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นหากมีคนขับจากภายใน โดยคนที่ทำหน้าที่หลักในการขับ Power Dicer คือยาโมจิชุน นอกจากเป็น Exosuit ขนาดกลางใช้สำหรับต่อสู้แล้ว Power Dicer ยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อีก2โหมดคือ Vehicle Mode โหมดพาหนะที่ใช้ในการเดินทางมาในที่ต่างๆ โดยจะควบคุมจากข้างในหรือจาก Astro Switch Case ได้ ส่วนอีกโหมดหนึ่งคือ Tower Mode เป็นโหมดที่จะเปลี่ยน Power Dicer เป็นแท่นยิงจรวดที่สามารถเพิ่มกำลังขับให้กับ Machine Max Sigler ให้สามารถพุ่งฝ่าชั้นบรรยากาศและออกสู่อวกาศได้ Machine Max Sigler มีต้นแบบมาจากมอเตอร์ไซค์ Honda XR 250 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Kamen Rider Fourze ต่อมาเราจะมาฟังเกร็ดต่างๆ และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Fourze กันครับ 1. ซีรีส์คาเมนไรเดอร์โฟเซ่และภาพยนตร์คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์โฟเซ่แอนด์โอ๊ตมูฟวี่ไทเซนเมกะแม็กเป็นผลงานฉลองครบรอบ 40 ปีคาเมนไรเดอร์จึงใส่กิมมิคและ Easter egg ต่างๆ ลงในซีรีส์และภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นที่มาของชื่อโฟเซ่ที่มาจากการรวมกันระหว่าง 2 ตัวเลขในภาษาอังกฤษคือ 4 ที่แปลว่า 4 เซ่ที่มาจาก zero ที่แปลว่า 0 รวมกันเป็นเลข 40 จำนวนแอสโตรสวิตหลักที่ปรากฏในเรื่องมีทั้งหมด 40 สวิตและการปรากฏตัวของ 7 ไรเดอร์ในตำนานตั้งแต่หมายเลข 1 ถึง Stronger ในภาพยนตร์ Kamen Rider Kamen Rider Fourze and Oz Movie Taisen Megamax 2. คาเมนไรเดอร์โฟเซ่เปิดตัวครั้งแรกในภาพยนตร์คาเมนไรเดอร์โอสวันเดอร์ฟูลโชกุนและคอมเมดันทั้ง 21 3. องค์กร Foundation X ได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งในซีรีส์และภาพยนตร์ของโฟเซ่หลังจากปรากฏตัวครั้งแรกในคาเมนไรเดอร์ดับเบิลโดยเป็นผู้ให้ทุนแก่ผู้อำนวยการกามอนมิเซอกิในการวิจัยโซเดียสสวิตและโฮโลสโคปสวิต 4. คาเมนไรเดอร์ที่ถูกดัดแปลงเป็นแอสโตรสวิตในภาพยนตร์คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์โฟเซ่แอนด์โอสมูฟวี่ไทเซนเมกะแม็กคือหมายเลข 1 หมายเลข 2 V3 และไรเดอร์แมน 5. ในซีรีส์รวมถึงภาพยนตร์ของคาเมนไรเดอร์โฟเซ่ได้มีนักแสดงที่เคยเล่นซีรีส์และภาพยนตร์โทคุซัตสึมารับบทตัวละครในเรื่องและบทรับเชิญไม่ว่าจะเป็นคุณอามาโนะโคเซผู้รับบทอาจารย์ใหญ่ฮายามิโคเฮหรือริบบ้าโซดิอาร์ตเคยรับบทเป็นทาจิบานะซาคุยะหรือคาเมนไรเดอร์การ์เดนในซีรีส์คาเมนไรเดอร์เบลด คุณนากาซาวะนาโอะผู้รับบทอาจารย์อุสกิฮารุกะอาจารย์ที่ปรึกษาคนใหม่ของห้องเกนทาโร่ที่มาแทนอาจารย์ซูโรดะซารินะเคยรับบทเป็นโนโนะนานามิหรือเฮอริเคนบลูจากกระบวนการนินจาวายุเฮอริเคนเจอร์และลิลลี่ชิโรงานิหรืออินวิซิเบิลโดแพนในซีรีส์คาเมนไรเดอร์ดับเบิลคุณจินโบซาโตชิผู้รับบทอาจารย์ซาดาเกะทาเคชิอาจารย์ฝ่ายปกครองสุดโหดแห่งโรงเรียนอามาโนะงาวะเคยรับบทเป็นศาสตราจารย์คากาวะฮิเดยุกิหรือ Alternative Zero จากซีรีส์คาเมนไรเดอร์เรลคิและมิยาเกะโทรุหรือไลโนเซอรัสแฟงไกอาจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์คิบะและคุณคิโนชิตะอายุมิผู้รับบทและให้เสียงสกายไดหรือชิโรยามะชิซุกะเคยรับบทเรมอนจัสมินมาริกะหรือเดกะเยลโล่จากขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์และคุโจอายะหรือไทเซราทอปโดแพนจากซีรีส์คาเมนไรเดอร์ดับเบิล 6. โฟเซ่เป็นไรเดอร์คนแรกที่ได้บังคับหุ่นเซนไตในภาพยนตร์คาเมนไรเดอร์ซูเปอร์เซนไตซูเปอร์ฮีโร่ไทเซนโดยบังคับหุ่นโกบัสเตอร์โอหุ่นรบจากขบวนการจลาจลโกบัสเตอร์และยังใช้แอสโตรสวิตล็อกเก็ตสวิตซูเปอร์วันและดิวสวิตซูเปอร์ทรีร่วมกับโกบัสเตอร์โอจนกลายเป็นล็อกเก็ตดริลโกบัสเตอร์โอ 7. คุณฟุกุชิโซตะผู้รับบทคิซารากิเกนทาโร่ได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในบทเดิมในภาพยนตร์ Kamen Rider Heisei Generation Final Build and Exceed with Legend Rider พร้อมกับคุณซูจิยะชิองกลับมารับบทเจคและคุณทานากะทาคุชิกลับมารับบทอาจารย์โอซุกิชูตะโดยเป็นเรื่องราว 5 ปีหลังจากซีรีส์ที่เกนทาโร่ได้มาเป็นอาจารย์ในโรงเรียนมัธยมปลายชินอามาโนะงาวะซึ่งเป็นเรื่องราวก่อนเกิดเหตุการณ์ในภาพยนตร์ Kamen Rider Kamen Rider Wizard and Fourze Movie Taisen Ultimatum ในชุดภาพยนตร์ของคาเมนไรเดอร์โฟเซ่ได้มีการนำเหล่าฮีโร่ยุค 70-80 จากผลงานของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่หรือตัวร้ายเก่าจากคาเมนไรเดอร์ในยุคโชวะมาเป็นต้นแบบและ redesign ปรับเปลี่ยนคาแรคเตอร์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น ซูเปอร์กิงกาโอที่มีต้นแบบมาจากกิงกาโอตัวร้ายหลักจากภาพยนตร์8ไรเดอร์ปะทะกิงกาโอ มนุษย์เหล็กอวกาศกราวไดและสกายไดที่มีต้นแบบมาจาก2สิงห์อวกาศเคียวไดสกายเซลและแกลนเซลและเปลี่ยนจากพี่ชายน้องชายเป็นพี่ชายน้องสาวแบล็กไนท์ที่มีต้นแบบมาจากตัวร้ายจากเรื่อง2สิงห์อวกาศเคียวไดในชื่อเดียวกัน หุ่นรักษาความปลอดภัยกันเบสที่มีต้นแบบมาจากกอนเบสุหรือกอนเบสจากเรื่อง2สิงห์อวกาศเคียวไดมนุษย์เหล็กอวกาศร่างสุดยอดหรือดาวเทียม XV2 มีต้นแบบมาจากหุ่น17จากเรื่องไดเทสึจิน17หรือหุ่นเหล็กหมายเลข17ซานางิแมนและอินัสแมนหรือคาเซตะซาบุโร่มีต้นแบบมาจากอินัสแมนฉบับมังงะซึ่งดีไซน์อินัสแมนอิงมาจาก concept art ที่ไม่ได้ใช้ของอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่อาคูไมเซอร์ที่ redesign มาจากอาคูไมเซอร์3โดยซาตานมีต้นแบบมาจากซาบิตานเอลมีต้นแบบมาจากอีวิลและการ่ามีต้นแบบมาจากกาบาร่า 9 ในซีรีส์คาเมนไรเดอร์จีโอได้มีแผนตอนแรกว่าจะนำคุณฟุกุชิโซตะกลับมารับบทคิซารากิเกนทาโร่ในช่วงเวลาของโฟเซ่แต่เนื่องในขณะนั้นเจ้าตัวติดถ่ายภาพยนตร์เรื่องบลีชฉบับคุณแสดงที่สร้างจากมังงะในชื่อเดียวกันจึงไม่สามารถมาร่วมถ่ายได้แต่ก็ได้บันทึกเสียงไว้ใช้คู่กับ stand-in ของคิซารากิเกนทาโร่ 10 คาเมนไรเดอร์โฟเซ่ได้ครบรอบ 10 ปีเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2021 ได้มีโปรเจกต์พิเศษที่ชื่อคาเมนไรเดอร์โฟเซ่จูชูเนคิต้าเซชูเซไคหรือคาเมนไรเดอร์โฟเซ่10 ปีมาแล้ววัยรุ่นรวมพลอีกครั้งที่จะมีคลิปสัมภาษณ์พิเศษ 3 นักแสดงไรเดอร์หลักได้แก่คุณฟุกุชิโซตะผู้รับบทคิซารากิเกนทาโร่หรือคาเมนไรเดอร์โฟเซ่คุณโยชิซาวะเรียผู้รับบทซากุตะเรียวเซหรือคาเมนไรเดอร์เมเทโอและคุณมาโนะเอลินะผู้รับบทเวสกินาเดชิโกะหรือคาเมนไรเดอร์นาเดชิโกะที่ปล่อยทาง YouTube โตเอะโทคุทัสึ YouTube Official อีกทั้งยังปล่อยซิงเกิลเพลงพิเศษ Giant Step Bracelet Edit ที่ขับร้องโดยสมาชิกชมรมคาเมนไรเดอร์ได้แก่คุณซูจิยะชิองผู้รับบทเจคคุณยามาชิกิชิโฮะผู้รับบทโนโซมะทามาโกะคุณทูมิโมริจัสตินผู้รับบทไดมอนจิชุนและคุณซาตากะริคาโกะผู้รับบทคาซาชิโร่มิอุ
君にとって
พร้อมทั้งเพิ่มข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับ Kamen Rider Fourze ในเว็บ Kamen Rider Official 11 ในห้องใหม่ของชมรม Kamen Rider นอกจากธงชมรม Kamen Rider ที่ถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ภายในห้องยังมีรูปภาพของโชวะ Kamen Rider พร้อมข้อมูลต่างๆติดไว้ตามห้อง ไม่ว่าจะเป็นภาพของหมายเลข1 X Stronger ภาพวาดของหมายเลข2 V3 และ Amazon 12 ฟู้ดลอยหุ่น support ของโฟเซ่มีดีไซน์มาจากอาหารฟาสต์ฟู้ดชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์มิลมาจากแฮมเบอร์เกอร์ เบก้าเบอร์เกอร์มิลมาจากบิ๊กแม็กโปเต้โชคินมาจากเฟรนช์ฟราย มูล่าเชคมาจากมิลเชคโฮวันคอฟมาจากฮอทดอก ซอฟทอนย่ามาจากไอติมโคน นักเก็ตจาไรก้ามาจากนักเก็ตบรรจุกล่อง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดของ Kamen Rider Fourze นะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆที่หายไปนานนะผมติดปัญหาเดิมครับผมงานประจำที่ พันตัวอยู่ แล้วก็ปัญหาหลาย ๆ อย่างครับผม อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยพอดีกำลังจะอัดปุ๊บไมค์เกิดมีปัญหานะครับผมเริ่มมีเสียงแตกก้างๆนะครับผม พอลองอัดแล้วเอาไป edit ใน Audition ก็สรุปว่ามันแก้ไม่ได้ก็เลยคิดว่าจะซื้อไมค์ใหม่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นในแฟนเพจนะผมได้โละไมค์เก่าแล้วซื้อไมค์ใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับผมก็เลยได้ว่าอัดต่อได้จนจบนะครับผมก็สำหรับเรื่องราวของโฟเซ่นั้นถือว่ามีความน่าสนใจเยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นคือพวก Astro Switch ทั้ง 40 อันนะเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาทำคลิปแยก เกี่ยวกับ Astro Switch ทั้ง 40 อันรวมถึงสวิตช์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Zodiac Switch Horoscope Switch หรือสวิตช์พิเศษที่มันอยู่ในเรื่องของโฟเซ่นะซึ่งมันมีหลายอันมากแล้วก็บางอันนี่เรียกว่าเป็นน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะผมก็จะพยายามมาให้ทุกคนรอนานนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ